กราฟีนเนี่ยต้องยอมรับว่าปัจจุบันคนก็รู้จักน้อย แล้วก็ลูกค้าก็ยังแบบเฉพาะเจาะจงอยู่มากๆนะครับ
อืม
มีเฉพาะแบบเทคโนโลยีหลักๆ เช่นปีกเครื่องบิน หรือว่าแบตเตอรี่ หรืออะไรที่แบบชั้นนำชั้นสูงอยู่นะครับ
ตัวเนื้อมันเป็นยังไง
มันคือผงคาร์บอนนี่แหละครับ
อืม
มันเป็นผงแบบดำๆเหมือนผงถ่านนะครับพี่มิก
อืม
นะครับ แต่ว่าแค่จำนวนชั้นมันนะมันอยู่ในระดับนาโนอยู่
อืม
นะครับ ก็ประมาณแบบ น้อยกว่า 10 นาโนเมตร ก็คือความหนานะครับ นั่นแหละครับ อย่างสมมุติว่า success case ที่เกิดขึ้น เช่นบางตัวใส่เอากราฟีนใส่เข้าไปในกระทะ แล้วก็ให้ความร้อนกระทะเร็วขึ้น ทอดไข่ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ ผมมองว่า
อืม
พอเราไปเจอคนที่เขาแบบพัฒนามันได้จริงๆ มันก็ออกมาเป็น product นะครับ ซึ่งมันก็เป็น success case ของเราที่ทำให้เราเนี่ย เริ่มมีความเชื่อแล้วว่าจริงๆแล้ววัสดุตัวนี้มันสามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริงๆ และเริ่มจากความเชื่อนั้นก็กลายเป็นแบบพลังแล้วก็ ให้เราแบบขับเคลื่อนความเชื่อเหล่านี้แล้วก็ยังลงมือทำมาตลอด 13-14 ปีในเรื่องของกราฟีนครับ